ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกกดแชร์แล้วกดของขวัญนะคะเป็นค่าครูและพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ ส่งของขวัญและพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อนะคะ ส่งของขวัญอะไรก็ได้นะคะมาเป็นค่าครูและ พิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกกดค่าเอ่อ แชร์และของขวัญนะคะเป็นค่าครูและ พิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อค่ะ ส่งของขวัญเป็นค่าครูและพิมพ์ชื่อเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อแล้วก็ชื่อนะคะและคำถามเฉพาะเจาะจงมาหนึ่งข้อนะคะ